เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับก็หลังจากรีแรงค์มาหมาดๆเลยนะครับก็จะลุยขึ้นดิวิชั่นสองนะครับของเราก็มาในรูปแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองครับในโค้ชโทมัสทูเคิลนั่นเองเอาไวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรแปลกใหม่ก็มีเลวานดอฟสกี้นะครับมาเล่น เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ผมไปเห็นในความคิดเห็นใน Facebook นะในกลุ่มของพี่บอมซักกี้โฟนนะก็เขาบอกลองเอาเลวานยืน เอ เอ็ม เอฟ ดูจะสอดไปหม่งเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับแต่โอ้โหอาจารย์ มาก็ตึงเลยครับ สี่ สอง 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 นะครับ Full Epic Big Time อีกแล้วนะครับก็ก็ไม่ Full หรอกแต่ว่าแบบ โคตรเยอะอะ มาคินยอสคานาวาโลกาก้านี่มา มีอาเดียโน่ด้วยนะเอโต้ยืนคู่อาเดียโน่ดูสำรองสิ ปีเตอร์ชไมเคิลลูมินิเก้เบเคนบาวเออร์เจอราร์ด โอ้โหอันเดสอินเนต้าเปาโลมาดินี่โดนานินโยกุลลิตอย่างเงี้ย คือแบบ ทีมในฝันเลยนะผมโคตรอยากได้ทีมอะไรแบบนี้บ้าง เนาะ ก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยของเราก็จะเป็นแบบตัวเดิมๆนะ เพราะว่าวันนี้ผมก็เปิดไปประมาณ สี่ห้า ครั้งนะก็ไม่ได้นะผมกะจะแบบอยากให้มีดวงดีนะเผื่อได้อาเดโน่เขาแต่ก็ปรากฏว่าไม่ได้สี่ทอสี่ห้าครั้งอะผมก็เลิกเลยพอ ไม่งั้นเดี๋ยวทองผมหมดแน่นอนโอเคเกมเริ่มครับ เราก็เอาตัวมาดักเหมือนเดิมนะครับรูดิเกอร์โอ้โหอาเดโน่โคตรแข็ง โรดี้ โรดี้ครับ จ่ายมา เจ้าคันเซโล เราไม่รีบนะเราเล่นแบบไปเรื่อยๆของเรานะครับแต่ลูกนี้โดนตัดนะครับโดยชูกุนเด้กุนเด้กุนเด้โรดี้ดักได้นะครับมาที่ฟิลิป คอสติดวันทูกับคันเซโลแล้วมาที่โรดี้โรดี้เห็นลูกนี้ลองยกขึ้นมาครับที่อุสมันเด
Una tibieza imperdonable.
มเบเล่นะ
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
เดมเบเล่เป็นตัวที่
Hizo todo lo contrario.
คือ เกือบจะครบเครื่องแล้วทุกคนถ้าเปิดถ้ามันเปิดแม่นๆกว่านี้นะ แล้วลูกนี้ยังไงอาดิโนปานมาแล้วเอโต้ไขว้มาไม่ผ่านนะครับ เดมเบเล่อะถ้าเปิดแม่นกว่านี้แบบผมให้ยึดตัวจริงเลยแต่จากหลังจากที่ผมได้ลองมันหลายๆเกมนะ มันยังไม่แม่นเท่าคัวดาโดนะทุกคนแต่ว่าเรื่องความเร็วอ่ะจัดจ้านจัดๆเลยอ่ะแบบ
El impresionante Matthijs de Ligt.
โหดเดี๋ยวมาดูนัดนี้อ่ะเออ
¿Cuántos jugadores llegan a ser capitanes de un equipo de primera división en su adolescencia?
อุสมันเดมเบเล่นะจะ โชว์ ศักยภาพนะทุกคน <laughs> มันแล้วแต่นัดนะบางนัดอ่ะเปิด
Me ha tocado enfrentar a grandes defensores en mi carrera, pero este chico
ดีก็ดีบางนัดเปิด แบบเน่งๆมันก็ ลูกลูกบอลมันไม่ค่อยโค้งเท่า
no creo haber visto
ไหร่
a nadie tan bueno a esa edad.
ไม่ค่อยแม่น เปิดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
Así es, una defensa sólida es la base de cualquier equipo, claro.
แต่ถ้ามี การ์ด feature อะไรพวกนี้มันอาจจะเปิดดีกว่าการ์ดธรรมดาที่ผมเล่นอยู่นะทุกคน
Joao Cancelo.
มาจังหวะนี้ครับโรดี้เอ้ยอาร์ดิ โน่โหเล่นแรงเกิน
Sería bueno que alguno de los dos empiece a patear al arco, ¿eh?
อาจารย์แล้วแบบ
Menos por el bien del espectáculo.
โทนี่โค้ด โทนี่โค้ดรอจังหวะมัดไทเดลิกเดลิกเดลิกมาที่คันเซโล โทนี่โค้ดพลิกแล้วก็วางดูครับลูกนี้พี่อุสมันเดมเบเล่มาแล้ว อุสมันเดมเบเล่ได้พักอกแล้วโยกขึ้นมาลูกนี้เลวันดอฟสกี้เรียบร้อย หนึ่งศูนย์ นะครับ เพื่อนๆบอกว่าลองเอายืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับ มันจะสอดขึ้นมาหม่งเลวานนะ ก็ดูเอานะครับทุกคน แต่ที่ผมจับมันยืน เอ เอ็ม เอฟ หลายๆนัดอ่ะ
Mareando a la defensa rival con esa sucesión de pases.
มันสอดขึ้นมาหม่งก็จริง แต่ว่ามันไปแย่งโรนัลโดผมหม่งนะ
Juego vistoso
คือปัจจัยหลักของผมก็
nunca, pero nunca pasa de moda.
คือ เหตุผลหลักของผมที่
Fue, es y será la forma más efectiva de conseguir buenos resultados.
ไม่ อยากเอามายืน เอ เอ็มเอฟ ถาวรอ่ะของเลวานอ่ะ เพราะว่าผมเอาโรนัลโดหม่งมันคม มันหม่งคมกว่าทุก คน
El partido está uno a cero.
อืม ก็ ลองดูทุกคน
¿Quién otro podía hacer el gol? Es el hombre que marca la diferencia.
ส่วนตัวนะผม ผมรู้สึกว่าเลวานมันหม่งแบบหม่งแล้วก็แบบเล่นลูกกลางอากาศยังไม่ค่อยคมเท่าที่ควรนะมันเสียดาย
Qué bien habían armado el contragolpe,
จังหวะบางลูกแบบเน่งๆอย่าง เงี้ยยิงข้ามคานเงี้ย
pero qué bien.
ในแบบเข้าชาร์จ
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
กลางอากาศแล้วแบบข้ามคานอะไรเงี้ย เนาะ ก็แต่นั้นนี้จะลองเอาลงมาเล่นให้ดูก่อนนะครับ เล วานเอ
Habrá saque de banda.
เอ็ม เอฟ โอเค เดมเบเล่ครับ วันทู รีเจมแทงออกมาลูก นี้แล้วเดมเบเล่ได้โยกขึ้นมาลูกนี้โรนัลโดได้โขกหรือเปล่าไม่ได้นะครับ
Es un pase que rompe la defensa. Pase al medio.
โอ้โห นำไปก่อนนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทีมเขาก็ตึงจัดเลยนะ แต่ละแต่ละตัว เราอย่าพลาดบอล เราอย่าพลาดเสียบอลกลางสนามนะ ไม่งั้นนะเรียบร้อย มาครับ ลูกนี้เล่นสั้นนะครับ คอติด จ่ายมาที่โทนี่โค้ดแล้วเบิ้ลมาที่คอติด ฟิลิปคอติด คอนมาลูกนี้ พิดเดมเบเล่เรียบร้อย สองศูนย์ นะครับ โอ้โห ตัวนี้อาจารย์เอ็มเรียกว่าแดงใบเล่นะครับ แดงใบเล่ ตัวแบบ มันโหดอยู่ทุกคน แต่ว่ามันอยากให้มันเปิดแม่นกว่านี้หน่อย จังหวะนี้ครับกาก้า ริคาโดกาก้ามากระชากมาไม่ผ่านโรนัลโดครับ เอามาดักทัน มาที่คันเซโลแล้วปล่อยบอลไปลูกนี้มาเทอุสยกมาลูกนี้ โอ้โหโซเมเวโต้ให้กระโดดฟาดครับ โรดี้เจ็บหูไปแล้ว โดนกระโดดฟาดใส่กกหูด้านขวานะครับ ซามูเอลเอโต้เกือบสวย เนี่ย ถ้าโรดี้ไม่มาบล็อกนะเรียบร้อย ได้ลุ้นเลย
Creo que sufra mayores sobresaltos.
ของเขาก็ได้เป็นลูกเตะมุมมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่ก่อกวนอยู่ครับ ลูดิเกอร์มง โอ้โห กระโดดสูงจริง มาที่ฟิลิปคอติด จ่ายออกมาที่คริสเตียโนโรนัลโด
No atacás de forma ordenada.
แล้วเบิร์นออกมาที่คันเซโล แล้วก็มาต่อที่ลีเจม ลีเจม มาที่คันเซโล แล้วก็มาที่โรดี้ โรดี้ลองวางครับ สวยๆเลยลูกนี้ ฟิลิปคอติดมาแล้วครับ นานๆทีจะได้ลงนะ คอติดผม ฟิลิปคอติดมาเดมเบเล่เรียบร้อย สามศูนย์ โหดเกิน โอ้โห ไอ้ของผมที่เล่นเป็นการ์ด standard นะ มันไม่ใช่การ์ด feature นะทุกคน อุสมันเดมเบเล่เนี่ย มันโหดจังวะ ลูกหม่งอะนะ หรือลองจับมันมาเล่นหน้าไหม หรือว่า เอ เอ็ม เอฟ นะ น่าสน น่าสน หม่งคมเกิน
Primera parte hubo un claro dominador y la diferencia en el juego se refleja en el marcador.
ก็โหครองบอล เยอะมากเลยนะของเรา
A cero contundente.
Para irse al vestuario con el partido casi definido.
ก็ ไม่รีรอนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนหน้าเป้านะครับเออร์ลิง
Una primera mitad casi perfecta.
ฮาแลนด์ แล้วก็
No voy a decir que liquidó el partido, eso nunca se dice,
ที่เหลือก็ จะลอง เขาเรียกว่าอะไร เลวานกับเดม
porque todavía falta mucho,
เบเล่อะจะลองสูตร ดูนะ
pero no ganarlo sería una catástrofe.
ว่า มันจะไหวหรือเปล่า เอเลวานยืน เอ เอ็ม เอฟ กับเดมเบเล่มาใหม่นะ
Hasta ahora un margen de tres goles.
มันจะยึดคัวดาโดได้หรือ
Una verdadera fiesta de fútbol.
เปล่า <laughs> ก็ สี่สองสองสอง อย่างตึง สวยจัดทีมของเขานะ ไปลุยกัน ดูเหมือน สี่สองสองสอง เขาจะแพ้ แพ้การเล่นบอลออก ออกปีกแล้วป่ะ เล่นแพ้แผนเล่นด้านกว้างหรือเปล่า เพราะว่าดูจากแผนของเขานักเตะเขาโหดนะ แต่ว่าผมได้ยกคอร์สตอนลึกตลอดเลย แล้วมัน มันหลุดอะอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้นะทุกคน แผนก็เกี่ยวนะทุกคน อย่างพวก สี่สามสาม เงี้ย ถ้าแบบไปเจอ สี่ห้าหนึ่ง หรือ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง อย่างเงี้ย มัน มันก็อาจจะแพ้ทางได้นะ เออ แผนมันก็มี มีแพ้ทางกันอยู่ อืม ก็ต้องไปศึกษากันต่อไปนะครับ
Ya estamos disfrutando la segunda parte de este encuentro.
แล้วจังหวะนี้มาคันเซโลแทงมาลูกนี้ถึงอีวานเปเรซิกควบมาแล้วครับเปเรซิกวน
La filtra la carrera.
วนแล้วโดนมา ทิอุสชนไป
Ponen bien el cuerpo, limpio sin falta y se lleva la pelota.
นะครับล่วงไป แล้วจังหวะนี้ เอ้า ยังไงครับ เอ้า เขาส่งติด แล้วลูดิเกอร์มาก่อกวนอาเดโนได้หรือเปล่า เอ้ย ตัดบอลได้นะครับ
Era un contragolpe soñado.
ลูดิเกอร์ ลูดิเกอร์ป้ายออกมาที่
Tenía opciones de sobra para elegir,
เดมเบเล่ครับเดมเบเล่ โอ้โห ดูดิวิ่งอย่างไวอะ
pero se equivocó de manera increíble,
ทุกคน นั่นไง
casi
ล้ำหน้าเป็นที่เรียบร้อย
displicencia.
มันวิ่งไวมากเลยทุกคนแบบ หืม การสับ การสับจังหวะแบบ ซอยเท้าโคตรไว อุดมันเดมเบเล่นะ ถ้าใครมีก็ลองเอามาใช้ได้นะทุกคน เพราะว่ามันก็วิ่งโคตรไวอะ แต่ลูกเปิดก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> วัดดวงทุกคน <laughs> จังหวะนี้โทนี่โค้ชดักได้ครับ เลวาน เลวานแทงมาที่เดมเบเล่ครับ กระชากมาลูกนี้ เลี้ยงหลบมา วันทู แล้วเดมเบเล่ครับ เลี้ยงหลบมาจังหวะสอง ยกขึ้นมาลูกนี้ ฮาแลนด์เรียบร้อย สี่ประตูต่อศูนย์ โอ้โห ก็เกิน เดมเบเล่ มันมี Sole Control นะทุกคน skill ติดตัวมันอะ ก็สาม มันจะทำให้นักเตะ พอเราบังคับแบบ มันจะไปตามนิ้วมือที่เราลากเลยนะ แบบโคตรคล่อง Sole Control Sole Control อ่ะ อืม เลวานเบิร์นมา ลูดิเกอร์
Mejor centro imposible.
ดีเจม จ่ายออกมาที่เดมเบเล่นะครับ
Rápido,
โอ้โห วันนี้มาลองเครื่องของเดมเบเล่ครับ
sorpresivo, preciso.
เครื่องแรง จัด โอ้โห
Eh, llegó justo a la cabeza.
มันนี่ตามไม่ทันแล้ว โอ้โห วันทู อย่างนี้สวยๆ เดมเบเล่ได้คอนมาลูกนี้ไม่แม่นนะครับ นี่แหละคือปกติของเดมเบเล่เขานะครับ <laughs> คือไอ้จังหวะไหนที่มันคอร์สแบบแม่นก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนเล่นมันนะครับ <laughs> อย่างวันนี้ลูดิเกอร์เจอเอโต้
La
โอ้โห สตันแบบเข้า เข้าชนเลยนะเมื่อกี้ มาที่เดมเบเล่แล้วนะครับ เดมเบเล่ออกมาที่เลวาน แล้วก็มาที่โทนี่โค้ชปาดออกมาที่เดมเบเล่ครับ ไม่จ่ายครับ ลูกนี้กระชากอย่างเดียว กระชากอย่างเดียว กระชากมาแล้วก็เลี้ยงหลบครับ จังหวะหนึ่งม้วนหลบอีกจังหวะหนึ่งแล้วโยกขึ้นมาลูกนี้ได้โมงโอ้โหแต่ไม่เข้านะครับ ผู้ ผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ โอ้โห อย่างตึง ดูเอานะครับ เดมเบเล่ แล้วเอโต้ยิงไกลลูกนี้ครับ โอ้โห เป็นผู้รักษาประตูกระโดดเซฟไว้ได้ครับ มานูเอล นอยเออร์นั่นเองนะครับ เอโต้บอกเซ็งเลยนะครับ
Fue un contraataque perfecto.
แต่ถ้าถามว่ายึดตัวจริงคัว ดาโดผมได้หรือเปล่าสำหรับเดมเบเล่นะ
Casi consiguen el gol.
ผมยัง
Allí se van preparando para su segundo córner.
ไม่ให้ ยึดตัวจริงนะครับ เพราะว่า
El equipo rival ha tenido uno.
ถ้าเผื่อขึ้นไปแรงสูงๆอ่ะ มันวัดกันที่จังหวะ
Dembélé a sacar lejos del área.
นิดเดียวเองนะแบบ จังหวะมีจังหวะ หนึ่งครั้ง
Es su tercer córner, si no me equivoco.
ในหนึ่งเกมอย่างเงี้ยมันอาจจะ
El rival sigue con uno.
เป็นประตูได้เลยนะ การคอร์สของคัวดาโดอ่ะมันมีความแม่นนะ
Ahí está el cabezazo. Ese balón no llegó a bajar lo suficiente.
อ่า โอเค มาครับ นอยเออร์ มาที่ดูดิเกอร์ ดูดิเกอร์ มาที่ลีเจม มาที่เดมเบเล่ วันทู โอ้โห ดู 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 ดูมันวิ่ง ดูมันวิ่ง จับเท้าแบบโคตรไวอ่ะ ทุกคนแบบ โอ้โห ปับ ปับ ปับ
Muy inteligente para recibir a espaldas de la defensa.
มาแล้วครับ เดมเบเล่เดี๋ยวจะคอร์สไม่ ผ่านคานาวาโล โอ้โห เสียดายนะ น่าจะได้คอร์ส
El pase no prospera.
ผ่านนะเมื่อกี้
Están imprecisos hoy.
มาที่เลวานครับ เลวานแทงมาอีกทีหนึ่งไม่ผ่านนะครับ จังหวะนี้ โรดี้ โรดี้ประคองตรงกลางนะ
Puede terminar en gol.
แต่ก็ติดมัดไทเดลิก โอ้โห
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
โรดี้ แทงมาอีกแล้วนะครับ แดงเบเล่
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
มาแล้วครับ ดีเจมรอจังหวะ เดมเบเล่ไป แล้ว ยกขึ้นมาลูกนี้เดมเบเล่ถึงหรือเปล่า
manera.
แล้วมาที่นี่ เอ้า แล้วยังไง เลวาน ยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้ ฮาแลนด์เรียบร้อย ห้าประตูต่อศูนย์ โอ้โห เกิน อะไรวะเนี่ย แมตช์นี้ บทจะผีเข้าผีออกก็เล่นดีก็เล่นไปเลย ก็เล่นดีเกิน วอนเต็ดนะ
Inesperada, más que inesperada, arrolladora.
มา ฟันโยก เอ้า เขาจ่ายติดฮาแลนด์ นะครับแล้วมาอีกแล้วครับ
Ah, bueno, hoy están imparables.
พี่เดมเบเล่ของเรา
El equipo está entregado, resignado.
เดมเบเล่ของเรามาอีกแล้วครับ ไป ที่ลีเจม
Quiere que termine el partido ya mismo.
ลีเจมรอจังหวะครับ แทงมาลูกนี้ โอ้โห จังหวะเหมาะเจาะ เดมเบเล่เล็งแล้วโยกขึ้นมาลูกนี้ ฮาแลนด์ เรียบร้อย หกประตูต่อศูนย์ก็เกิน โอ้โห ฮาแลนด์มันก็มันก็ยังจะจับบอลลงพื้นแล้วก็ยิงอีกนะ ก็เวอร์เกิน ฮาแลนด์ นี่ครับ เดมเบเล่ประสานงานกับฮาแลนด์ ได้อีกลูกหรือเปล่า ลูกนี้ไม่ถึงเดมเบเล่ ก็กรรมการก็เป่านกหวีดจบครึ่งเวลาหลังไปนะครับ ด้วยสกอร์ หกประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ โอ้โห ฮาแลนด์แฮตทริกเหรอ แฮตทริกนะ น่าจะแฮตทริกเนาะ โอเค เดมเบเล่ยิงสอง แอสซิสต์ไปกี่ลูกก็ไม่รู้นะ ไม่ได้นับทุกคน โคตรโหด ไปลองเอามาเล่นได้ มันวิ่งเร็วมากทุกคน แต่เรื่องเปิดอีกเรื่องหนึ่งนะ ฝากไว้ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูทีมเขานะ ว่าแบบทีมสวยๆของเขาอยากจะดูให้เป็นบุญตาอีกสักครั้งนะ ได้แต่ดูนะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้จับได้มาเล่นเลยนะครับ พวก Big Time นะทุกคน โอ้โห อันดับสูงสุดของเขา สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ในเต็ด เอฟ ซี โอ้โห เดี๋ยวลองเข้าไปดู เอ้า แผนของเขาเป็น สี่หนึ่งสองสาม นะ แสดงว่าโมเดลทีมเขามันเป็นโมเดลของ สี่สองสองสอง นะ ก็ดูสิ ดูแต่ละตัว เฮ้ย เขาก็มีเดมเบเล่นะ การ์ดเขียวด้วย ก็ใครมีก็เอามาเล่นได้นะทุกคน อุสมัน เดมเบเล่นะ เลี้ยงดีกระชากดีมีความเร็ว วิ่งไปถึงสุดเส้นแน่นอน แต่ส่วนเรื่องเปิดเนี่ย มันผมว่า การ์ด feature อ่ะ อาจจะเปิดแม่นก็ได้นะ เออ เพราะว่าผมเล่นอ่ะมันเป็นแค่การ์ด standard นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูค่าพลัง โอ้โห ค่าพลัง dribbling นะ dribbling ของนักเตะก็คือเวลาเราไปด้วยวิ่งไปด้วยความเร็วเนี่ย อย่างอุสมาน เดมเบเล่อ่ะมันจะแตะ แตะบอลแบบไม่ห่างตัว แต่ติดเท้าเหมือนเหมือนบอลติดเท้าแล้ววิ่งอย่างเร็ว ดูดิ dribbling เก้าสิบเอ็ดอ่ะ ค่า dribbling เลยนะทุกคน เวลาเลี้ยงบอลด้วยความเร็วสูง แล้วก็ค่า speed กับค่า speed ต้นก็ เก้าสิบ up ทั้งคู่ มี pinpoint crossing sole control double touch ก็มี ก็ครบครันอยู่นะ ครบเครื่องอยู่ อ่ะ ไปไปศึกษาเอานะครับ ไปตัดสินใจเอา ส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ